บอกมาเร็วเข้า ในหลิงซูที่กว้างใหญ่แห่งนี้ที่สามารถพาจมูกโตหายไปได้อย่างเงียบเชียบต่อหน้าต่อตาเราสามคน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวฆาตกรต้องเป็นสัตว์วิญญาณธาตุมิติเวลาเรียกฉันว่านักสืบโคชู อย่างนี้ก็เข้าท่าแล้วสัตว์วิญญาณธาตุมิติเวลามีพลังที่จะย้ายช้างไปได้ขณะที่เรากำลังนอนหลับ สัตว์วิญญาณธาตุมิติเวลาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือ ชู มันอยู่ข้างหน้า500 เมตรเราไปดักมันกัน เยอะ จะหนีไปไหน อย่าตามไปสัตว์วิญญาณตัวนี้ชื่อผู้พเนจรอวกาศมันเคลื่อนที่เร็วมากถ้าตามไปอาจจะเกิดปัญหาได้ หลินฉิว นายรู้จักสัตว์วิญญาณตัวนี้เหรอ ผู้พเนจรอวกาศเป็นสัตว์วิญญาณระดับเพชรอารมณ์ดุร้ายเจ้าเล่ห์และแค้นฝังหุ่นเหมือนปีศาจเลยเมื่อกี้เฉินชิงต่อยมันไปทีนึงมันต้องกลับมาแก้แค้นเราแน่ ฉันกลัวว่ามันจะหนีมากกว่ามาหาเรามากกว่าอีก ตื่นเต้นจัง คนในทีมเรานี่แหละปีศาจตัวจริง ทำไมสัตว์วิญญาณระดับเพชรถึงมาอยู่ในหลิงซูระดับทองคำได้ล่ะตามที่จมูกโตบอกมีสมบัติเปล่งแสงแต่ฉันไม่ได้รู้สึกถึงพลังของสมบัติในตัวผู้พเนจรอวกาศเลยมันหายไปไหนกันแน่นะ หูทิพย์ มันอยู่นั่นเอง มันคงไม่มาอีกสักพักนอนก่อนเถอะ ดีเลย2 ชั่วโมงได้แล้วนะมือฉันชาไปหมดแล้วเจ้าผู้พเนจรอวกาศตัวนี้ยังไม่คิดจะออกมาอีกหรือว่ามันจะรู้ว่าเรากำลังล่อมันอยู่ไม่ได้ต้องจับมันให้ได้ มือชาเหรอฉันนวดให้นะ เจินเจินเป็นแฟนที่โคตรดีจริงๆ ชู มันมาแล้ว ใช่เลยนี่แหละ โย ตอนนี้เลย มาถูกจังหวะพอดีเลย โย พลังมิติเวลา อ๋อ นี่มันอะไรกัน พวกแกตายแน่ หลินชิวทำยังไงดีเฉินชิงถูกมันพาไปไหนไม่รู้แล้ว กลัวอะไร ถ้ามันพาเธอไปฉันอาจจะกังวลบ้าง แต่ถ้ามันพาปีศาจเฉินชิงไป ฉันก็กังวลเรื่องมันมากกว่า เอ๋ โย่ แกเนี่ยนะกล้ามาสู้ตัวต่อตัวกับฉัน ฉันบอกแล้วไง ครั้งนี้แกหนีไม่รอดแน่ จับมันให้ได้ ครั้งนี้ถ้าปล่อยมันไป ครั้งหน้าจะจับมันยากขึ้นแน่ เข้าใจแล้วลูกศิษย์จะไป ระวังมันจะหนีแล้ว เกมเพิ่งเริ่ม เจินเจิน อ๋อ หลินชิว ผู้พเนจรในอวกาศมีไหวพริบอย่างมาก และเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์จิตวิญญาณตัวอื่นๆ มันก็ฉลาดกว่ามาก พวกมันกลายเป็นสัตว์จิตวิญญาณระดับแพลตินัม ตอนที่สมบัติล้ำค่าปรากฏในดินแดนรกร้าง และสัตว์วิญญาณระดับแพลตินัมตัวอื่นๆกำลังต่อสู้กันเพื่อชิงสมบัติ มันก็แค่ยืนดูอยู่ข้างๆ พอจัดการผู้ชนะสุดท้ายได้อย่างง่ายๆ ก็เอาสมบัติ teleport หนีไป แล้วตอนที่มนุษย์ผู้แข็งแกร่งมาทำความสะอาดหลิงซู มันก็ซ่อนตัวอย่างสมบูรณ์แบบ เฮ้ย เจ้าผู้พเนจรอวกาศชั่วช้า แกกล้าทำร้ายเธอ ฉันจะทำลายเผ่าพันธุ์ของแกให้สิ้นซาก 9527 ช่วยฉันตามหาตำแหน่งของผู้พเนจรอวกาศที ด้านหน้าข้างซ้ายตรงข้ามกำลังเคลื่อนที่อยู่ ดี เฝ้าดูตำแหน่งของมันให้ฉันตลอดเลย เจินเจิน เธอต้องไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้มันย้ายไปย้ายมา แปลว่าหลินจิ๋วต้องตามมาติดๆ ฉันต้องใจเย็นๆก่อน